จากกรณีที่สองพี่น้องนิกกี้ ณฉัตรนะคะแล้วก็เม้าส์ ณัฐชาค่ะได้เคยให้สัมภาษณ์ประเด็นสูญเสียเงินหลักล้านนะคะจากการถูกหลอกให้ลงทุนล่าสุดนะคะวันนี้ทั้งสองคนนะคะก็ได้เดินทางแจ้งความเอาผิดกับคู่กรณีที่สน.ประเวศนะคะโดยเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์กับกรณีดังกล่าวว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่มาเจอหน้ากับคู่กรณีนะคะตั้งแต่เสียเงินประมาณ 5,200,000 บาท หลังจากนั้นนะคะนิกกี้แล้วก็เมาส์เนี่ยพร้อมกับทนายไพศาลก็เข้าห้องเจรจาพูดคุยกับคู่กรณีนะคะจนถึงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาค่ะแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่ออีกครั้งถึงการเจรจาที่เกิดขึ้น
ความรู้สึกอะครับ ตอนนี้อะครับ ก็อยากให้เขาใช้เงินในครอบครัวผมมาพี่
อืม
ผมสงสารแม่ผมสงสารน้องผมครับแค่นั้นเอง ตัวเองก็สงสารนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เท่าสงสารแม่กับน้อง
อืมมันสบายใจขึ้นหรือโล่งขึ้นไหมแบบว่าได้มาเจอ
ก็โล่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับเขาครับเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยไม่ได้เจอ
อืม
เขาเลย
อืม แนวโน้มมีคิดว่ามีแนวโน้มที่เราจะได้เงินคืนแบบของทั้งหมดไหม
แนวโน้ม ทนายไพศาลว่าได้เงินคืนไหมอะผมทำทนายไพศาลเลยอะ
อ่ะ
ต้องได้
อ่า
ถ้าไม่ได้ก็ติดคุกเดี๋ยวพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะแจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
นะครับแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวไปเพราะว่าเนื่องจากมาพบพนักงานสอบสวนนะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่ที่ว่าเขาจะรับสารภาพหรือปฏิเสธนะแต่พรุ่งนี้เจ้าพนักงานสอบสวนก็จะต้องส่งฟ้องนะครับไปผัดฟ้องที่ศาลนะครับศาลอาญาพระโขนงนะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตัวลูกความเนี่ยตัวนิกกี้นะครับตัวน้องเมาส์แล้วก็ตัวน้องสปอยและคุณแม่นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย ก็ให้ดำเนินคดีถึงที่สุดเพราะว่าทางนี้เราต้องการเงินคืนทั้งหมด นะครับจำนวน5.2 ล้านต้องการคืนทั้งหมด นะครับก็ดำเนินคดีไปนะครับต่างกรรมต่างวาระนะครับก็ เป็นฉ้อโกงนะตามมาตรา341นะครับโทษจำคุก3 ปีปรับ 60,000นะครับแต่เนี้ยทำหลายกรรมนะครับก็คูณไปนะครับก็โทษหนักนะฮะก็อยู่ที่ตัวเขาฮะก็ไปต่อสู้กันในชั้นศาล
เขายังยืนกรานที่จะใช้เงินจำนวน 5.2 ล้านเนี่ยภายใน1 ปี เราก็เลยไม่ยอม
อันนั้นเป็นสิ่งที่เขาพูดฮะแต่ทางเราไม่ยอมรับนะฮะไม่รับตามเงื่อนไขนี้นะครับก็ทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมแต่ถ้า เขาสามารถนำเงินมาคืนได้ให้5.2 ล้าน ไม่ว่าจะให้ในรูปแบบไหนนะฮะเราก็ถ้าครบจำนวนนะครับเราก็สามารถร้องทุกข์ได้นะครับถอนแจ้งความได้นะครับ
เรามีการกำหนดระยะเวลาให้เขาไหม
คดีอาญาก็ระงับ ไม่กำหนดแล้วฮะเพราะเรากำหนดไปให้แล้ว15 วันถ้าเขาทำไม่ได้เราก็ แจ้งข้อกล่าวหาให้เจ้าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาแค่นั้นเอง
ดูในลักษณะของการสู้คดีของเขาเขาจะอ้างว่าเงินไม่ได้โอนเข้าบัญชีเขาโดยตรงอันนี้ทางทีมทนายหนักใจไหมคะ
นะ ไม่มีความหนักใจเลยนะครับเขาจะสู้แบบไหนสิทธิ์ของเขาฮะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ผมยืนยันว่า เขาต้องหาเงินมาคืน เอางี้ดีกว่าส่วนเขาจะต่อสู้แบบไหนเนี่ยเมื่อกี้ในห้องเจรจาเนี่ยมันหลักฐานมันมัดแล้วนะครับ ในเมื่อเขาพูดว่าเขาจะรับผิดชอบอันนี้มันก็มัดแล้วนะครับ คนไม่ทำผิดไม่ต้องมารับผิดชอบหรอกแสดงว่าเขาก็ยอมรับไปแล้วแหละ แต่ส่วนเขาจะต่อสู้ยังไงก็เป็นเรื่องของเขา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ